สวัสดีค่ะ รายงานพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สภาพอากาศวันนี้ตอนบนเย็นลง หนึ่งถึงสอง องศา ใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง กรมอุตุเผยไทยมีฝนตอนบน อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศา มีลมแรง ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ส่วนภาคใต้ยังมีฝนตกหนักบางแห่ง พายุโซเดลขึ้นฝั่งเวียดนามวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ส่งผลให้ภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ฝนตกหนักลมแรง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสาม กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมภาคกลางและภาคตะวันออก ทำให้ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับมีลมแรง โดยมีฝนตกบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ สำหรับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยตอนล่าง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนอง อะหนึ่ง พายุไต้ฝุ่นโซเดล พายุระดับ ห้า บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีแนวโน้มเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้ด้านตะวันออกและด้านล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกบางแห่งและมีลมแรง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีลมแรงและอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง กำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ยอดเขาอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางเมฆเป็นส่วนมาก และอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเมฆเป็นส่วนมากและอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเมฆเป็นส่วนมาก อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง